น้ำปลา ขนมจีนเหยาะน้ำปลา กินข้าวป่าณเมือง Aussie ที่นี่ออสเตรเลีย กินง่ายอยู่ง่ายเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่กะอิ่มแล้วก็ไปแล้วบาดทีนี้ย่างแล้ว <laughs> วันหนึ่งหันกะโซ้ยเอาโซ้ยเอาเลาก็ได้เลากินเก่งเก่งพี่น้อง กินส่ำนี้ก็แซ่บพี่น้อง เพราะว่าหยังว่าติเพราะว่าอารมณ์ดีด้วยกันทั้งคู่ <laughs> ถ้าอารมณ์บ่ดีนี่ ต่อให้มีอาหารชั้นเลิศจั่งใดก็บ่บ่แซ่บเนาะ ถึงทีเรากินบ้าง เป็นไอ้ขนมจีน ขนมจีนโรยน้ำปลานะคะ หยอดน้ำปลา ตอนเที่ยงนี้พวกเราก็พากันคิดว่า เอ๊ะ จะไปกินข้าวป่าที่ตรงข้ามกับบ้านของเรานะคะ แต่ว่ามันต้องข้ามถนนไปแบบนี้ พ่อใหญ่ฝรั่งก็ขับสกูตเตอร์เท่เลย ส่วนเราก็เดินเท้า เพราะว่าเราอยากจะเดินออกกำลังกาย ในระยะนี้พ่อใหญ่ฝรั่งเดินไม่ค่อยที่จะถนัดสักเท่าไหร่ แกก็ขี่สกูตเตอร์ นี้นะคะ เท่ไหมคะ พระเอกของเรา
Did you run, did you?
Yes, I run. <laughs> ลองย้อนมาดูขั้นตอนการทำขนมจีนของเราซะหน่อยเราก็ต้มเส้นเส้นแห้งแล้วเราก็เอามา เจาะน้ำปลาแบบนี้ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาพี่น้อง เตรียมไปนำ เตรียมโตไปกินข้าวป่าพี่น้อง เตรียมเอาพวกบ่ว่าสิเป็นนี่ผลไม้นี่ เพราะว่าอันเนื่องจากว่าคันบ่พาพ่อใหญ่ฝรั่งออกย่างเนี่ย เลาก็สิมักนอนวันแหม พอตอนกลางคืนแกก็เลยนอนบ่ค่อยหลับบาดทีนี้ เอา มื้อนี้ก็เลยสิพาแกย่างป่าจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ย่างดอกสิให้แกแบบว่า ขี่รถ เตรียมไปหลายอย่างอยู่ค่ะ บ่ว่าสิเป็นพวก เนี่ยกล่องพลาสตอกพลาสติก เฮาไปดูกันเฮาไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อว่าตรงในป่าของเฮาน่ะมันมี อุปกรณ์หรือว่ามีหม้องนั่งหม้องหยังบ่ เฮาไปเบิ่งกัน <laughs> ปลาขวดน้อยๆนี่ก็สิเอาไปนำพี่น้องนี่ สวัสดีค่ะกำลังจะเดินทางไปกินข้าวป่าที่ ที่ป่าตรงกันข้ามกับบ้านของเรานะคะ มาไปด้วยกันนะคะพ่อใหญ่ฝรั่งก็ ไปโดยสกูตเตอร์ส่วนเราก็เดินเดี๋ยวเราอยากจะอวดดอกข่าของเรานะคะ ดอกข่าของเรามีเยอะมากเลยเนี่ยเนี่ยเราอยากจะอวดนะคะเนี่ย เนี่ย ดอกข่า ดอกข่าเดี๋ยวเราจะเก็บไปจิ้มน้ำพริกกิน ไปกันเลยเวลาขณะนี้ก็เที่ยงตรงพอดีมันก็เลยทำให้แบบค่อนข้างเงียบนะคะสถานที่เราอยู่ที่บริสเบนแห่งนี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะเงียบ ไม่พลุกพล่านนะคะเพราะว่าพวกเราอยู่ชานเมืองห่างจากตัวเมืองบริสเบนก็ สิบเอ็ดกิโล ออกสู่ทางถนนใหญ่แล้ว เราก็จะวิ่งเหยาะๆตามพ่อใหญ่ฝรั่งไป นี่นะคะเส้นทางของเขาชัดเจนมากไม่ว่าจะเป็นคำว่า Give way Give way อะไรอย่างนี้ก็คือเราจะต้องหยุดเวลาขับรถมาเราจะต้องหยุด ดูก่อน มันก็เหมือนเมืองไทยของเราแต่ว่า ถ้าพูดถึงเนี่ยมันมีรายละเอียดของ บนถนนหนทางนี่ที่ชัดเจนแล้วคนเขาก็ ขับรถแบบเข้าใจ เข้าใจระเบียบวินัยกันมันก็เลยไม่ค่อยเกิดอุบัติเหตุนะคะ แทบจะไม่มีการเกิดอุบัติเหตุ นี้เราก็ให้เห็น บ้านเรือนไปด้วย <laughs> ข้ามมาแล้ว ถนนหนทางของเขานี่มันก็ ปลอดภัยสูงนะคะ เพราะว่า เขาก็ปฏิบัติตามกฎจราจรแล้วก็มัน ก็ ถ้าเป็น ก็ถ้าเป็นหมู่บ้านแบบนี้ก็จะมีถนนในหมู่บ้านแล้วก็ มีกำแพงขึ้นชัดเจนแบบนี้ เพราะว่า นอกกำแพงนั้นมันก็จะเป็นถนนใหญ่ที่พวกเราข้ามมาเมื่อกี้นี้นะคะ ท่านผู้ชม เดินทางมาถึงป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว The big one. The big one. Shelter.
เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะลงมือทำอาหารนะคะ
Oh, camping up there.
Yes ก็จะมีที่ย่างบาร์บีคิวอะไรต่างๆ Drink drink water first. เดี๋ยวน้ำให้พ่อใหญ่ฝรั่งดื่มก่อน And some uh, meat last night. ก็กำลังจะย่างบาร์บีคิวนะคะท่านผู้ชม ไม่ใช่บาร์บีคิวหรอกขนมปัง เพราะว่ามันมีเขาก็ มีเตาไฟฟ้าไว้ให้เราเนาะสะดวกสบายอยู่นะคะท่านผู้ชม แต่พ่อใหญ่ฝรั่งก็รีบมาเปิดเลยเราอะว่าจะทำความสะอาดซะหน่อย แต่ก็เช็ดเช็ดบ้างแล้วแหละ เราใช้ผ้าเช็ดแล้ว นี่นะคะกำลังย่าง เขียงเล็กก็เอามาด้วย เตรียมพร้อมทุกอย่างนะคะ ได้แล้ว แกก็จะกินเยอะกินจุก เพราะว่า เราว่าเป็นผลจากการที่แก ทานยาเนาะ ยามันจะช่วยให้แกหิวข้าวอะไรอย่างนี้ แกก็เลยกินจุ อันนี้ก็คล้ายๆข้าวเกรียบบ้านเรา ก็อร่อยดี แกก็จะกินแบบไม่ ไม่ดูว่าเรากินหรือยัง กินเอากินเอาท่านผู้ชม นี่แหละเขาเรียกว่าเสน่ห์ปลายจวัก ผัวรักจนตาย แล้วเราก็จะจ่อยตายเพราะว่า แกกินหมดก่อน แซวเฉยๆนะคะท่านผู้ชม เราเองก็ คล้ายๆว่าเราก็ควบคุมการกินของเรา ไม่ไม่อยากให้อ้วนเกิน แต่ของแกเนี่ยมันควบคุมไม่ได้ เพราะว่าแก แกน่าจะ เป็นเพราะว่าแกกินยา ยาทำให้แกแบบ กินอาหารแบบอร่อยอย่างนี้ เราเราคิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่า แกพยายามที่จะ จะกิน แบบ มันบางทีดึกดึกดื่นดื่นแกก็ตื่นขึ้นมาหากินอย่างนี้ท่านผู้ชม เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นผลจากการกินยา เราไม่รู้ว่าเป็นการกินยาตัวไหนไม่ว่าจะเป็นไทรอยด์เบาหวานความดันไขมันอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะยาตัวไหนทำให้แกกิน กินข้าวได้แบบ หิวอ่ะคืออยากจะกินตลอดอ่ะ อันนั้นก็ เราอ่ะ ทอดเนื้อแดดเดียวตั้งแต่เมื่อวาน แกก็กินเอากินเอา ที่พวกเราต้องมา มานั่งอยู่ที่ตรงนี้เพราะว่า ถ้าอยู่ที่บ้านน่ะ นอกจากกินเก่งแล้วแกก็จะนอนเก่งนอนทั้งทั้งวัน พอตกกลางคืนมานอนไม่หลับ วันนี้เราก็เลยวางแผนว่า ตอนกลางวันเราไปเที่ยวกันที่ ไปกินข้าวป่ากันที่สวนสาธารณะนะเราเลยบอกอย่างนี้ แกก็เลยไม่ได้นอน ตามปกตินี่แกจะนอน ในบั้นปลายของชีวิตก็ต้องดูแลกันไปนะคะท่านผู้ชม ขอขอบพระคุณทุกการรับฟังรับชมนะคะ Thank you for watching and subscribing. See you later. Goodbye. Bye bye. ขอบพระคุณที่กดติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ